จำได้ไหมเอ่ยว่าเมาส์ของใครอยู่ไหน จำได้หรอจริงอ่ะ อ่ามีใครมีใครยังเมาส์ยังไม่ขึ้นบ้างอ่ะ โอโซนขึ้นยัง ซูซูซาขึ้นยังครับขึ้นยังครับ สิงโตขึ้นยังครับ ขึ้นแล้วนะครับอ่าพี่ขอถามก่อนเลยว่าปกติเนี่ยเราคิดว่าคอมพิวเตอร์หนึ่งตัวต่อเมาส์ได้กี่เมาส์ได้กี่ตัว คอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องต่อเมาส์ได้กี่ตัวหนึ่งตัวเหรอแล้วนี่กี่ตัวแล้ววะ หกตัวปะเมาส์อันนี้เห็นปะ หกเจ็ดอืมใช่ของพี่อีกอันนึงเจ็ดอ่ะจริงๆแล้วคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องนะครับรับเมาส์ได้หนึ่งตัวแต่ว่าหลังจากที่ลงโปรแกรม Multi Point ของ Microsoft ไปแล้วเนี่ยจะสามารถรับได้สูงสุดถึงสองร้อยตัวเลยอืมเชื่อไหม อ่าวันนี้พี่ลอง sample ให้ดูก่อนหกตัวนะครับอ่า เริ่มเรียนแล้วนะ อ่าเดี๋ยวก่อนพี่จะเลือกให้ว่าเราจะเรียนวิชาอะไรดีเดี๋ยวพี่ขอดูก่อนมีตั้งแต่มสองตั้งแต่ถึงอนุบาลหนึ่ง เอาวิชาอะไรดีเนาะ เอาวิชา คุณแม่คุณแม่อาจจะต้องช่วยนิดนึงนะครับนะครับ คณิตเหรอครับนะคณิตแล้วกันนะไหวไหมเอ่ยป สี่ปเนาะไม่ยากหรอกเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวพี่ช่วยอ่าคณิตคิดเร็ว ตื่นเต้นกันมากเลย <laughs> โอเค รอสักครู่นะครับอ่าพี่มีพี่มีชื่อให้เลือกด้วยจะเอาชื่อภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษดีวันนี้ ภาษาไทยแล้วกันเนาะเราเป็นคนไทยอ่าเยอะมากเลย อ่าเลือกกันไม่ถูกเลยทีนี้ ไปแล้วโอเคถ้าหายไปแล้วคือเลือกแล้วนะครับอ่า เอาสิงโตเลือกสิงโตครับมีใครยังไม่ได้เลือกมั้ง อุ้ยมีใครเลือกลูกพี่ไปปะ <laughs> เลือกที่ลูกพี่นะมีคนเลือกลูกพี่ไปหนึ่งคนนะ
ไหนขอเจ๊แพ้เหรอ
อ่า นี่คนนี้เป็นถือว่าเป็นนามแฝงแล้วกันเนาะ ถึงเวลาจริงๆแล้วคุณครูพี่สามารถเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อเราได้เลยนะครับ
พีทพีรพัฒน์เหรอ อุ้มเลือกยัง ซีครับ สุริยานี่ ซีครับผมพีทขอพีทพีรพัฒน์ครับ พีรพัฒน์ครับ
พีรพัฒน์แล้วเราอะครับ ลูกพี่ใช่ไหมภาคิน พาขวัญแบทแมนอ่าชื่ออะไรครับ
สุริยา
สุริยา น้องฮิปโป อ่าคนนี้เลือกอะไร แมว ลัญชนาป่ะอ่าอันนี้เลือกลูกพี่ป่ะ ถูกต้องเก่งมากเข้าใจเลือกมากพี่ไม่ได้ชื่อภาคินนะพี่ชื่อบอยอ่าน้องเลือกลูกอะไรครับ
สิงโต
สิงโตสิงโตชื่ออะไรครับนัชชา อ่า ห้ามตอบผิดนะพี่เสียชื่อเลยนะครับน้องเลือกเลือกลูกพี่ลงมาอย่างนี้อ่าต้องตอบถูกทุกข้อนะ มาคณิตคิดเร็ว อ่า แต่ถ้าคิดว่าไม่ใช่สิบเอ็ดจะแก้ไขมากดปุ่มนี้แล้วก็ไปคีย์ใหม่นะ บวกเลยอ่ะพี่ให้ยืมยืมมือด้วยอ่ะใครอยากยืม อ่า คุณแม่กับคุณลูกอาจจะแบ่งกันนะคุณลูกบวกหนึ่งกับสองไปก่อนคุณแม่บวกตั้งแต่สามจนถึงสิบนะครับอ่าโปรแกรมนี้เรียกว่า Microsoft Multi Point นะครับก็คือว่าการสามารถทำให้คอมพิวเตอร์หนึ่งตัวเนี่ยรับเมาส์ได้สูงสุดถึงสองร้อยเครื่องครับปัจจุบันเราใช้กับโรงเรียนตามต่างจังหวัดนะฮะที่เขาขาดแคลนคอมพิวเตอร์จริงๆคือทำให้เด็กทุกคนสามารถเข้าถึงคอมพิวเตอร์ได้แล้วก็ได้รับประโยชน์จากคอมพิวเตอร์นะครับ
ต้องกดโดนเหรอ โดนเหรอ ดอน ดอนเหรอ
น้องฮิปโปนี่ห้าหมื่นห้าเลยนะครับใครถ้าอยากจะแก้ไขนะครับ
กดดอนอ่ะกดเลย
ไปกดปุ่มนี้ครับอ่าถ้าอยาก
กด
น้องฮิปโปอยากแก้ไขไหมถ้าอยากแก้ไขมากดทุกคนตอบห้าสิบห้าหมดเลยอ่ะ
กด
มีการมีการแอบดูกันหรือเปล่าอ่าเดี๋ยวพี่จะคอยเช็คพี่เช็คได้ด้วยแหละว่ามีการแอบดู ห้าสิบห้าหรอถูกไหมอ่ะมีข้างหลังมีมีใครช่วยคิดไหมฮะเดี๋ยวให้ทางเรากดเครื่องคิดเลขก่อน อ่าเดี๋ยวพี่ขอคิดจากเครื่องคอมพิวเตอร์พี่ก่อนนะ อ่า ห้าสิบห้าจริงๆด้วยเก่งมากอ่า ถูกทุกคนเลย ซ่า ไหวไหมไม่ไหวพี่ช่วยมาอ่า พี่ถามว่าถ้าหนึ่งไม้เท่ากับ สิบอ่าหนึ่งจุดหกคูณสิบ หนึ่งจุดหกคูณสิบเท่าไหร่ครับหนึ่งจุดหกคูณสิบนะคูณเลย อ่า แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแอบตอบตามกันแน่เลยพี่เปลี่ยนวิธีให้ใหม่ดีกว่าคราวนี้ฮะพี่จะไม่ปรากฏตัวรูปน้องๆขึ้นมาแต่พี่จะใช้วิธีเห็นปะครับถ้าใครอยากตอบ D ให้คลิกขวา C ให้คลิกตรงลูกกลิ้งตรงกลางคลิกลงไปเลยถ้าใครอยากตอบ D ให้คลิกสองข้างพร้อมกันคราวนี้แหละตอบแล้วพี่เช็คได้ละอีกห้าคนยังไม่ได้ตอบนะครับอ่า ถ้า A คลิกซ้ายครับตามรูปเลย B คลิกขวา C คลิกตรงกลางอ่าโอ้ตอบหมดแล้วตอบหมดแล้วพี่รู้ทันมากเลยเห็นไหมรู้ทันน้องๆอ๋อมันนี่มันจะไม่มีเมาส์ขึ้นครับคุณแม่วิธีนี้คือจะให้คลิกซ้ายคลิกขวาคือกันเด็กลอกกันนั่นเองอ่าเป็นวิธีของพี่อีกวิธีนึงของเรานะครับตอบแล้วครับอ่าอ่าเดี๋ยวดูซิครบทุกคนเลยคำตอบที่ถูกต้องคืออะไรครับโอ้ B พันหกร้อยนะฮะไหนดูซิใครตอบถูกบ้างตอบถูกเกือบทุกคนอีกแล้วอ่าเก่งมากส้มหนึ่งกิโลกรัมเดี๋ยวก็ใหม่ส้มหนึ่งกิโลกรัมเนี่ยยี่สิบบาทมานีซื้อส้ม หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมมานีต้องจ่ายเงินกี่บาทอ่าหนึ่งโลยี่สิบ หนึ่งจุดห้า เท่าไหร่อ่าพี่ช่วยอ่านโจทย์ให้ง่ายๆอ่าคลิกเลยครับอ่าอ่าตอบถูกทุกคนเลยอ่าพี่ถามว่าตัวเลขที่หายไปของพี่อ่ะหนึ่ง เจ็ด สิบสามตัวเลขที่หายไปแล้วก็ยี่สิบห้า สามสิบเอ็ดมันคือเลขอะไรเอ่ยอ่าใครคิดว่าถูกคลิก true ผิดคลิก false นะฮะให้เลือกเลยไก่หมูวัวงูเป็ดสิบห้าขาใช่ไหมครับ
เป็ดสองวัวสี่ สี่สี่แปดแปดบวก
ครับน้ำตามีน้ำตาลเปล่าวะมีสีดำแทนเนาะสีดำอ่ะสีอะไรครับน้ำเงินน้ำเงินมีครับคุณแม่น้ำเงินเข้มใช่เดี๋ยวทุกคนจำผิดใครก็ได้ช่วยช่วยจุดวงกลมนิดนึงว่ากรุงเทพของเราอยู่ตรงไหนอ่ะพี่อยากรู้ว่าว่ากรุงเทพอยู่ไหนอ่ะกรุงเทพอยู่ไหนครับกากบาทให้พี่กากบาทให้พี่หน่อยกากบาทมีไหมฮะมีใครเลือกของนี้ไหมฮะอ่าโอ้โหมีไทยอืมจะบอกว่าถูกทุกคนเลยแหละอ่าเพราะฉะนั้นข้อนี้ข้อนี้นะครับอ่าล็อกละไม่ให้ขยับละขอดูก่อนสวยทุกอันจริงๆครับสวยทุกอันจริงๆฮะให้คะแนนทุกคนเลยข้อนี้อ่าให้คนละหนึ่งคะแนนครับอุ้ยอุ้ยคนนี้มากเกินไป Grade two Grade two โอเคอ่า Ben can you read Thai Can you read Thai อ่าอย่าเพิ่งจับเมาส์ทุกคนปล่อยเมาส์ก่อนอ่าเริ่มละรู้สึกหลายคนจะพี่จำได้ฮะอย่างน้องเบนพี่จำได้อะคนนี้พี่จำได้คนนี้พี่ก็จำได้วิชาอื่นดีกว่าเอ่อเกรดวิทยาศาสตร์นะ
วิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์นะนี่เล่นแล้วอ่ะเดี๋ยวเบื่อเดี๋ยวเอามาใหม่อีกรอบหนึ่งไงวิทยาศาสตร์แล้วกันเนาะเก็บวิทยาศาสตร์แล้วกันอ่ารอสักครู่นะครับน้องๆ โอเค เดี๋ยวพี่กำลังให้เกมมาหลังๆเนาะ ไป เอาตัวเดียวพอ โอเค อ่า เสื้อเขียวเสื้อเขียวตัวเดียวครับ อี เจ เค เอาเจ้าตัวไหนไปติ๊กออกเลยถ้าไม่เอาอ่า เล่นกันใหญ่เลยทีนี้มาแล้ว